พี่เกดคะขอถามเกี่ยวกับเรื่องของการกราบพระหน่อยค่ะ เราจะต้องเริ่มกราบพระตอนไหนคะ มันใช่เป็นตอนที่พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ แล้วเราก็ก้มกราบลงไป หรือมาเริ่มต้นกราบหกครั้งตอนพุทธังวันทามิ แล้วก็ก้มกราบลงไปแบบไหนกันแน่คะอ่ะสูดหายใจลึกๆนะคะ ถ้าจากประสบการณ์พี่เกดนะ ถ้าเป็นการกราบพระเนี่ยพี่เกดจะกราบสามครั้งก่อนเริ่มสวดเลยค่ะ ก็คือลุกขึ้นมานั่งคุกเข่าแล้วก็ทำท่าเทพธิดานะคะ แล้วก็ กราบลงไป การกราบพระแบบถวายชีวิตคือต้องจดจำให้ได้นะคะ ว่าเรากำลังจะกราบอะไรพนมมือขึ้นมาแล้วก็มองว่าเรากำลังจะกราบใคร ถ้าเป็นคนที่สวดมนต์บนที่นอนนั่งบนเก้าอี้อาจจะมีรูปหลวงปู่นะคะ ก็มองรูปหลวงปู่ค่ะว่ากำลังจะกราบแล้วก็นึกจินตนาการว่ามีพระจักรพรรดิด้วยแล้วก็กราบลงไปกราบสามครั้งค่ะ คราวนี้พอมาถึงบทพุทธังชีวิตังเมปูเชมิเนี่ยส่วนใหญ่พี่เกดก็จะพนมมือนิ่งๆนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ย <coughs> ไปเห็นในตอนที่หลวงตาสวดมนต์มีพระมีมีมีแม่ชีบางคนก็พุทธังวันทามิแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์เขาก็จะกราบหกครั้งใช่ไหมคะก็แล้วแต่เลยค่ะทำได้แต่หลักๆนะคะที่พี่เกดจะกราบแบบถวายชีวิตพี่เกดจะกราบตอนก่อนเริ่มสวดเลยค่ะก็คือไปถึงเนี่ยกราบพระก่อนแล้วก็นึกในใจว่าหลวงปู่คะอัญเชิญเทพพรหมเทวานะคะมาฟังหนูสวดมนต์มาเพิ่มมาสวดด้วยกันแล้วก็เพิ่มกำลังอานุภาพแล้วพี่เกดก็นั่งสวดเลยค่ะพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเห็นไหมคะพี่เกดไม่ได้ยกมือขึ้นเพราะส่วนตัวพี่เกดอะค่ะพอมีท่าที่ขยับเนี่ยปุ๊บพุทธังวันทามิธัมมังใจพี่เกดเนี่ยมันไปมัวแต่ไปโฟกัสว่ากราบทันไหมนะเอ๊ะกราบหรือยังนะมันไม่ได้วนเวียนอยู่กับหลวงปู่แล้วก็บทสวดส่วนตัวพี่เกดก็เลยเลือกที่จะกราบสามครั้ง ตอนก่อนสวดแล้วพอสวดไปจนสัพเพเสร็จพี่เกดก็จะกราบอีกสามครั้งพี่เกดใช้การกราบพระแบบถวายชีวิตในตอนก่อนสวดและตอนสวดเสร็จนะคะในตามรอบเนี่ยสองทุ่มครึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นรอบอื่นๆเนี่ยส่วนตัวพี่เกดก็จะแบบยกมือขึ้นมากราบอย่างนี้ตั้งนะโมพุทธอ่านะโมตัสสะแล้วก็นะโมพุทธายะพนมมือบ้างไม่พนมมือบ้างแล้วแต่เราเลยนะคะดังนั้นตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าในคู่มือเนี่ยมันก็จะมีว่าบทกราบพระกราบพระหกครั้งเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราจำเป็นจะต้องก้มกราบลงไปอย่างนี้คือส่วนใหญ่แล้วเท่าที่พี่เกดติดตามนะคะแม้กระทั่งหลวงตาเองก็ไม่ได้พุทธังวันทามิกราบอย่างนี้นะคะหลวงตาก็จะบางทีก็แค่ยกมือขึ้นมาแค่นี้ ธัมมังวันทามิสังฆังนะคะส่วนตัวพวกเราเนี่ยก็อาจจะแบบเวลน้อยกว่าเราก็จะยกขึ้นมานะคะจะหลดเป็นท่ากราบแบบนี้ได้เลยค่ะดังนั้น ต้องถามกลับมาตรงนี้ก่อนว่าการสวดมนต์หรือสวดจักรพรรดิตรงนี้ค่ะ เราต้องการให้ใจวนเวียนอยู่กับบุญนะคะ ถ้าเรายกมือขึ้นมาพนมป๊อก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 อย่างเงี้ยแล้วใจมันไม่ได้โฟกัสอยู่กับบทสวดหรือกับหลวงปู่เนี่ย ส่วนตัวพี่เกดเนี่ยก็จะกำพระแล้วก็วางมือนิ่งๆ ส่วนใหญ่นะคะพี่เกดจะเน้นเลยในการสวดจักรพรรดิสวดมนต์หรือจะกราบพระเนี่ยก็คือบางครั้งกราบด้วยใจนะคะ นึกเป็นภาพตัวเองเนี่ยก้มลงไปกราบหลวงปู่แทนที่จะยกมือขึ้นมาเพราะว่าเวลาพี่เกดมีท่วงท่าที่เปลี่ยนโฟกัสอะค่ะสมองมันจะมันมันจะหลุดออกไปจากบทสวดอะค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเรายกมือขึ้นนะคะคือเป็นคนที่สมองมันวิ่งไวนะคะความรู้สึกหรือจิตมันวิ่งไวมันก็จะมาอยู่แต่ตรงเนี้ยมันมันมาอยู่กับมือตัวเราดังนั้นต้องถามหนูก่อนว่าถ้าหนูอยากกราบพระแบบให้รู้สึกว่าโอ้เรานอบน้อมนะคะเราศรัทธาเราเลื่อมใสในบทสวดเนี่ยถามว่าทำได้ไหมคือคือทำได้เลยค่ะยกได้เลยแต่ถ้าถามตัวพี่เกดนะพี่เกดจะกราบแบบถวายชีวิตเหมือนราชนิกูลเข้าไปกราบเนี่ยตอนก่อนเริ่มสวดค่ะแล้วก็หลังจากที่สวดเสร็จส่วนตอนที่ท่องพุทธังชีวิตตังเมปูเชมิหรือพุทธังวันทามิที่มันเป็นบทกราบพระเนี่ยนะคะบทบูชาพระรัตนตรัยกับบทกราบพระเนี่ยก็จะยกมือขึ้นเบาๆนะคะถ้ารู้ว่าใจเรานิ่งนะก็ยกขึ้นเบาๆนะคะหกครั้งนะคะหรือไม่นั้นก็จะใช้ในเรื่องของการที่นึกว่าตัวเองกำลังกราบไม่ได้กราบด้วยท่วงท่าใดๆเลยค่ะเพราะจุดโฟกัสที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการสวดมนต์หรือการบันทึกบุญพี่เกดต้องการให้ใจวนเวียนอยู่กับบทสวดกับหลวงปู่มากกว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องท่วงท่าเอ๊ะกราบครบไหมกราบตรงไหนดีนะไม่เป็นไรเลยค่ะกราบด้วยใจใจที่นึกน้อมอันนี้ล่ะค่ะคืออานุภาพการสวดที่ทรงพลังหรือการกราบที่ทรงพลังที่สุดบางคนกราบด้วยกิริยานะคะแบบว่าโอ้กราบอย่างดีเลยแต่ใจไม่ได้นึกน้อมไปกราบดังนั้นกลับมาเนาะโฟกัสใหม่ก็คือใช้ใจนึกน้อมกราบแล้วถ้าร่างกายมันจะไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยเอาใจนำก่อนนะคะพอใจมันนำกราบไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวท่ามันก็จะมาแต่ใจเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่กับหลวงปู่เท่านั้นเองค่ะ
ก็หวังว่าจะได้ไอเดียในคำตอบนะคะพอดีเมื่อกี้มีสายเข้าเสียงก็จะกระโดดนิดนึงเอาเป็นว่าพี่เกดกราบตอนไหนกราบตอนก่อนสวดและกราบหลังจากสวดเสร็จนะคะสวดต้องครบไหมไม่ต้องครบค่ะนึกได้คือพี่เกดใช้การสวดจักรพรรดิเป็นการบันทึกบุญนะคะแล้วก็จะรวมบุญใหญ่ตอนตามรอบเท่านั้นเองดังนั้นก็หวังว่าจะได้ไอเดียในการที่จะกราบพระตอนสวดมนต์เนาะไม่ต้องงงค่ะใช้ใจนึกน้อมเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้าร่างกายมันจะไปก็ไปตามใจที่นึกน้อมเข้าไปกราบพระแต่ยังมีความเบาและวนเวียนอยู่กับบทสวดได้ตอบซะยืดยาวแต่อยากให้เห็นภาพและให้วางอารมณ์ให้ถูกตอนที่จะสวดบทจักรพรรดิหรือจะมีท่วงท่าในการกราบพระถวายความเคารพทุกอย่างให้ใจเป็นประธานนะคะใจต้องเบาเพลินสบายต้องอยู่กับบทสวดและไม่ลืมหลวงปู่เนี่ยแหละค่ะจะเป็นการสวดมนต์การกราบพระที่ทรงพลังมากๆก็หวังว่าจะได้ไอเดียนะสาธุค่ะ